พี่
ไออยู่ชั้น2มีเปอร์เซ็นต์อยู่ชั้นดาดฟ้าเยอะ แต่พี่ยังไม่ถึงแค่นั้นเอง
ซ้ายนะผมเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยกูเซฟไม่มี
ผมไม่ช่วยหาไอ้คาสิโนอ่ะ
หัวเบาเนียน
ไอ้ใจอย่ามาเยอะอย่ามาเยอะเสียเวลา
ไม่ มานะมันเสีย
ไปช่วยเพื่อนดีกว่า เสียคน
เก็บรถจับได้ไงอะพี่
อันนั้นมันนะเวทีมาดีค่ะ
แค่หันปืนไปหามันโดยที่ไม่ยิงก็ถือว่าก่อกวนแล้วเร็ว
เกอร์เคนนี้นานไหมครับ
สุด
เพิ่งออกมา
กูแค่หันขวาไปหามันอ่ะมันยิงกูเลยแล้วก็จับเลย
ประมาณ30 นาทีได้
หันปืนไปหามันแค่นั้นนะ
ปืนไปหาเขาบอกว่าก่อกวนแล้ว
ผมเลื้อน
ห้องนี้
กูต้องรอมึงยิงก่อนเลยไงถึงจะ
ตัวหลุดกูเจอ
ที่ไหนเจอแล้วใช่ป่ะ
ปั๊มโพรวมปั๊มโพรวม
ไม่ใช่พี่ยังไม่เจอพี่ยังไม่เจอ
ปั๊มโพรวม
แป๊บแป๊บ
ต้องให้ปรมาจารย์เข้าไปหาร
อบ
ผมห้องเนี้ยพี่ว่ามี
ไม่รอดชัวร์
ตาย
ว่า
ไอ้เจอตัวหนึ่งนะพี่
เจอยัง เจอยังเหรอ
ไอ้ยานมันอยู่แถวบ้านเรานะทางหน้าผมเล่นนะ
กบบ๊อบเป็นกบบ๊อบ
ไม่มึงเจอยังในคาสิโนอ่ะ
ไอ้รถไอ้อะไรวะรถนีออน
รถอะไรลืมอ่ะพี่
รถอะไรวะ
33ยังอยู่เขาดีจีฝั่งองุ่นนะ
โดนญาติมันโหปั๊มโพรวม
กำลังไปพี่แก๊ป
กำลังวิ่งกลับบ้าน
โพรวมเยอะเพื่อนมีเคสเพื่อนมีเคส
โพรวมโพรวมโพรวมประมาณ4
โพรวมนะเพื่อนมีเคส
กำลังไปพี่กำลังไปกำลัง
เคสไม่ต้องมานะ
จุกอยู่นะ
อุ้มอยู่นะพี่แป๊บไป
เฮ้ยรถ
ค่ายทหารครับผมโดนหอ
ได้ปะวะ
ผมเจอ
เหี้ยโพรวมอย่างเยอะ
ผมเจอยิงแล้วเบสยิงแล้วเบสอะไร
ระวังด้วย
ส่งใช่ปะ
ผมเจอแล้วพี่อยู่ใต้ดินเลย
เลยมาเลยลานจอดรถโพรวม
ไหนนะ
โพรวมโพรวมโพรวม
รวม
จัดผมใจจัด4-5 คัน
เจอแล้วใช่ไหมในคาสิโนอ่ะเจอยัง
ชุบดิ
เจอแล้วไปช่วยแก๊ปเลย
เมเดกำลังวิ่งไปทางเข้าบ้านพี่
เจอแล้วเจอแล้วออกเลยออกเลยออกเลย
วิ่งนี่คือวิ่งเท้าเหรอพี่
ช่วยได้แล้วช่วยได้แล้วช่วยได้แล้ว
ขับรถกลับบ้านขับรถกลับบ้านตามตัว4 คันนะ
ขับเลย
โอ้ยเลยโพเหล็กแล้วเลยโพเหล็กแล้วเลยโพเหล็กแล้ว
แลนด์มาร์คพี่แลนด์มาร์คแตก2จ้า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 
ขอพี่เข้าบ้านรอบหนึ่งนะเต็นพี่เข้าบ้าน
ลุงมาบ้าน
เลยพี่พุ่งเข้ามาเลยพี่
สวย
ผมเปิดรออยู่
ลงรถเลยนะ
เข้าลงรถไปเลยใช่
คาสิโน
หนีเข้าลง
ไอ้ยอดมึงเจอที่ไหนวะไอ้ยอด
เจอแล้วโอ้โหใต้ดินอ่ะใต้ดินแบบใต้ดินเลย
ตำรวจครับ ที่โพพิกเก่า
มึงโดนเจ้าของบ่อนเล่นเหรอ
ได้ตัว
เจ้าของบ่อนเล่นนี่เหี้ยเมื่อกี้
ได้ตัวถอดเลยไหมพี่
เก็บเงินอ่ะของคาสิโนอ่ะแม่งชั้นใต้ดินแบบสีทองทองอ่ะชั้นล่าง
มึงได้ยินเสียงกูบ้างไหมอ้อนกูตะโกนเรียกมึงอ่ะ
ไม่ได้ยิน
เจอได้ไหมครับตำรวจหนึ่งคัน
เรานะพี่รอดแล้วนะพี่กลับไปทางโอเคเลยนะ
รอดได้ไงวะ
จะถึงบ้านอาวารอนแล้วครับสองครับ
อะไรนะแท็กอะไรนะ
สองครับอยู่บ้านอาวารอนครับตำรวจหนึ่งคันกับฮอหนึ่งลำ
ไปรับเพื่อนหน่อยพี่
เดี๋ยวพี่ลากตำรวจให้ไอ้แท็ก
ตำรวจกำลังไปหาพี่เหรอ
ตำรวจไล่กำลังจะไปบ้าน
อยู่ไหนแล้วเดสอะ
บ้านอาวารอนครับบ้านอาวารอนเลยมีสไปซ์แท็บแต่ผมไม่โดนสไปซ์แท็บผมแตกสามนะ
อันนี้ใคร
ผมเลยถึงอุโมงค์ค่ายทหารแล้ว
จืดเองตำรวจไล่
ไปช่วยแท็กหน่อยไปช่วยแท็กหน่อยแท็กจะโดนอ่ะ
พี่เขาบ้านไป
แตกสามนะแตกสาม
ช่วยแท็กหน่อย
อุโมงค์ค่ายทหาร
ผมมี
ผม
แตกอยู่ข้างบ้าน
อยู่หน้าบ้านอาวารอนเขาหน้าบ้านอาวารอนเลย
พี่รอปิดอยู่
ผมแตกสี่ผมไม่ถึงต้องมารับผมไม่ถึงไงก็ไม่ถึง
เร็วเร็วเร็ว
ต้องมารับบนเขาบนเขา
ไปขวาซ้ายตำรวจเยอะ
พุ่งเลยแล้วกันเจ้า
เพื่อนหน่อยไปรับเพื่อนหน่อยแท็กมันไม่ถึง
อุโมงค์ค่ายทหาร
ผมโซยากันแล้วนะผมโซยากันแล้วนะ
ไปเทหน่อย
ผ่านมึงได้อุ้มอยู่ปะ
ไม่รู้เลยบ้าน
สีขาวนะ
ไม่กูมาช่วยเพื่อน
เตรียมยากันให้กูหน่อยดิ
ส่วนไหนฮอแท็กปะ
ใช่ครับผมอยู่ตรงฮอแท็กเลย
ยาการให้กูสองขวด
คน
แป๊บนึง
ไหวว่านี่กบบ๊อบอ่ะกบบ๊อบแดงดำ
ลงบนเขาได้ไหมครับเดี๋ยวผมขึ้นไปบนเขา
ดวงไหนพิงกำลังไป
ยาวอยู่หน่วยเยอะยาวอยู่หน่วยเยอะ
ธนาคารใหญ่แคนใหญ่โดนแคนใหญ่หรือแคนใหญ่โอเคพี่โอเคโอเค
โดนตลอไล่บ้านโกอีปั๊มบ้านเราตลอไล่ปั๊มบ้านเรา
ของค่ายทหารดู
พี่แก๊ป
ก๊อตอยู่ไหนก๊อต
ถ้าสมมติพี่จะเข้าพี่เข้ามาก่อนแท็ก
ความพี่พิง
รถกิ้งรถกิ้งรถกิ้ง
ยัง
เอาที่บ้านใช่ปะ
ไม่เอาที่บ้าน
ธนาคารใหญ่กับคุกใหญ่มันสอง
ตอนนี้กู
ที่ไหน
ไฮเวย์
ที่ไหน
ธนาคารใหญ่
ไปบ้านดิพิงไปบ้านดิพิง
จบกูเข้ากูจะวิ่งเข้า
ยังไม่ลงรถเลย
ได้เทรดนะผมยังไม่ได้เทรดนะผมอยู่เขาค่ายทหาร
กูเจอกูอยู่ด้านหน้าหลังมึงเนี่ยขับไปบ้านเนี่ยวนกลับไปบ้าน
ไม่ถึงครับพี่
ลงได้บ้านลงได้บ้านลงได้บ้าน
อยู่ใกล้
เนี่ยอยู่นี่
ครับลงได้ผมมีอาการ
ลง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 
ผมกิ้งครับเยี่ยหลุด
ซ้าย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 
ตามไปเป็นสองคันนะเว้ยพี่
ไม่ได้อยู่ไหนอยู่นะ
ธนาคารใหญ่ตายแล้วเอ้ย
ร่วมสาม
ไอ้แบงค์อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ร้าน
ร่วมสี่
ผมเทรดลงมาแล้วนะครับเข่าค่ายทหาร
มาช่วยหน่อย
แตกหนึ่งล้อนะครับ
ปล่อยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูตามหลังอยู่กูยิงตำรวจไม่อยู่
ระบอก
คนเลย
มาเยอะพี่
กูจะตายแล้วธนาคารใหญ่
มีญาติมันอยู่เขาไววูดนะมีญาติมันอยู่เขาไววูด
ตำรวจนะพี่อยู่แถวไหนเยอะตำรวจ
อยู่ตำรวจเขาค่ายทหารเยอะ
เขาค่ายทหารฝั่งประตู
ย่านหนึ่งคันครับ
โดนทาง
ค่ายทหารเลยนะ
โดนทางขึ้นเขาดีจีนะ
ไปช่วยหน่อย
โดนทางขึ้นเขาดีจีแตกหนึ่ง
ย่านหนึ่งคันนะผมโดนย่านหนึ่งคัน
ไหนวะแท็ก
กลับบ้านเลย
อยู่ในอุโมงค์แล้วอยู่ใน
ค่ายทหาร
อุโมงค์แล้ว
แตกสองแล้วแตกสองแล้ว
มันตามกูอยู่นะมันตามกูอยู่นะ ยิงดิยิงดิ
ไปเลยครับไปครับ
ว่าไงไอ้
ต้องเล่นมึงอย่าเล่นจุดเดิมเว้ยมันจะดัก
ตำรวจแตก
เจอถ้ามึงวนอยู่ที่เดิมอ่ะ
โอ้เรียบร้อยตำรวจชนตกน้ำ
สวยเข้าบ้านได้คิว
เจอมันเรื่อยๆเว้ย
เป็นที่ใหญ่เข้าบ้านนะ
เข้าบ้านนะเข้าบ้านนะตำรวจตามนะเยอะนะเยอะนะจะพุ่งเข้าบ้านนะ
ลืมยัง
หน้าธนาคารใหญ่โดนนะเพื่อนโดนนะ
ไปกับยิบไปกับยิบ
สองเคส
อย่าเข้าไม่เข้าละไม่เข้าละไม่เข้าละ
เปลี่ยนเลย
ผสมไม่กลัวได้แท็ก
ครับพี่
พี่เก่งพี่มารับหน่อยพี่ตำรวจมาชนตกน้ำ
ตำรวจหน้าบ้านครับตำรวจหน้าบ้านครับ
เข้ามาได้ไงอ่ะ
บึ้มนะตำรวจบึ้มนะออกจากบ้านขวาบ้านเราอ่ะ
ใครว่างมาหน่อย
สะพานออกขวาบ้าน
อยู่ไหน
ธนาคารใหญ่
ใช่
ไม่โฮมไม่โฮม
ใช่ไหม
ชน
ไม่โฮมไม่โฮม
ตอนนี้กูอยู่บ้าน
ขวาบ้านเราอ่ะมันจะมีสะพานอยู่อ่ะอยู่ใต้สะพาน
ลงต้อง
ไล่ชนไปปูนไล่ชนตำรวจ
ตำรวจบุกบ้านนะตำรวจบุกบ้านนะตำรวจบุกบ้าน
บุกนะ
ตำรวจบุกบ้านอีกแล้ว
ชน เคสออกเคสออกเคสออก
ครับพี่มาตินเคสออกหมดแล้ว
โอเคแค่นั้นโอเค
เนี่ยออกในใกล้เพื่อนเยอะเลย
ไอ้เหี้ยแม่งยิงยางกูเลยเคสออกอ่ะ แต่
ไอ้นี่ใกล้เหลือนะศพในบ้านอ่ะ
มันเดินต่อ
แตกสองยางนะแตก
บ้านเรา
ไม่ใช่พี่เต๋อใช่พี่
ใครมารับปะเนี่ย
25 26 27 28
แตกสามแตกสามแตกสามเปิดบ้านหน้าบ้านให้หน่อยเปิดหน้าบ้านให้หน่อย
แป๊บนึงครับ
ข้ามเลยใช่ไหมเจอ
ผมเปิดแล้วครับ
อยู่ตรงไอ้เนี่ยตรงหลุม
เปิดใกล้เคีย
เปิดเข้ามาเลยครับมีคนปิดครับ
ใต้สะพานอ่ะใต้สะพานใต้สะพาน
สะพานใกล้บ้านเรา
เข้าไปคนนึง
ประตูด้วย
ใช่ที่ออกจากบ้านเราอ่ะแล้วไปขวาออกจากหน้าบ้านแล้วขวา
ตำรวจลงบ้านข้างในครับลุงตำรวจเข้าไป
เอ้ยเข้าไปในข้างใน
เอาเล่นดิมึงเอาข้างในก่อนดิมึงเล่นข้างในก่อนมึงเล่นข้างในก่อน
พี่ตีเคสบ้านเขาสอง
ใต้สะพานเลยปะเดี๋ยวดูสะพานนี้แล้วกัน
รถให้อยู่นะข้างหน้า
จอดมาช่วยหน่อยดิ
ตำรวจในบ้านเยอะนะครับ
เล่นข้างในก่อนนะเพื่อนที่ลงข้างนอกอ่ะ
มีรถมีฮอแถวอุตสาหกรรมนะพี่ใครมาอย่ามานะ
รถสีฟ้าใครอ่ะ
ผม
ไม่ใช่พี่
มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ต้องลงมา
ยิงไม่ได้ไหนบ้าง
ซ้ายอยู่ในซ้าย
อยู่ในซ้าย
ต้องลงมารับต้องลงมารับมันขึ้นไม่ได้
รถแป๊บนึงเจอแป๊บใจเย็นไปทางที่สองแล้วนี่อ่ะใช่ใช่ใช่
กูรอดมาแล้วนะกูรอดมาแล้วนะ
ไอออน ห้องที่เองโดนมันเป็นห้องแบบอุโมงค์ safe เลยป่ะ
เออทองทองอ่ะ
ผมเจอ
ดูไอ้หนังมันมีไฮป่ะที่มันจอด safe
อุโมงค์นั้นเลยแต่จำทางลงไม่ได้ว่ะ
โอ้
ชั้นล่าง
บ้านตำรวจบานเลย
อุ้ยเอาเต็มหน้าบ้านเลยเอาไป
แตกนะบ้านแตกนะ
ตำรวจเยอะตำรวจเยอะที่บ้านเพิ่งตายมา
แตก
ตอนนี้เหลือกี่เคสอ่ะ
อยากรีว่ะ
โก้อุ้มหนึ่งครับโก้อุ้มหนึ่ง
หนีนะครับจะออกครับ
แตกนะพี่บ้านแตกนะตายหมดเลยที่บ้าน
ผมอีกหนึ่ง
มันอยู่อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งไอ้สอง
ไอ้ตรงที่มึงไปตีกันในตรงนั้นอ่ะได้เพิ่มปะ
จริงจะไปไฟเมื่อกี้ในบ้านเพื่อนเราล้มหมดเลยอ่ะจะไป
บ้านไม่ไหวมันตายหมดแล้ว
รีเพื่อน
ไม่เป็นไรต๊อดเดี๋ยวมึงรอช่วยเพื่อนเอาแล้วกันเนี่ยช่วยเพื่อนสองเคสเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
ปล่อยมันรีน่ายากกว่า
ตำรวจทั้งสอนออยู่บ้านเราหมดเลย
ใช่ใช่
30 กว่าคน
อุ้มชิวจัดตอนนี้
จะลงไปทีชีพไม่ไหว
เคสวินเหลือประมาณ20 นาทีแล้วเล่นอยู่เมืองบน
เหลือประมาณ6อ่ะ
อยู่ตรงไหนวินตรงไหนเมืองบนครับผม
ไอ้แท็กเหลือกี่นาทีเคสกูอ่ะ
โอเค
เอาลุงทำไมในบ้านเคลียร์แล้วตำรวจเขาไม่ออกไปสักทีอ่ะ
น่าจะรอเคลื่อนย้ายยึดบ้านไงยึดบ้านไงยึดบ้าน5 นาที
โอ้ยึดบ้านได้5 นาที
<laughs>
เนี่ยเราเข้าบ้านได้เลยยัง ติดวงอ่ะตอน
อดุลหายวอ
บอ
แค่เราโดนอุ้มนั่นอ่ะ
ก็จะโดนอุ้มเลย
ประมาณ10 เคสนะพี่อาจจะไม่ถึง
ว่าเรา เสร็จเราไปช่วยมัน
เดี๋ยวถ้าเอ๋อครับพี่บ้าน
เราเอ๋อก่อนครับผมว่าเราเอ้ยเขาเอ๋อก่อนเรา
ไม่เกิน5 ทีไม่เกิน5 ทีครับไม่เกิน5 ทีของเรา
ได้ครับเราไปช่วยเพื่อน
นะพี่ กด
ไกลๆ
ของกูเนี่ยครึ่งนะเพราะของกู
ตำรวจทยอยออกเกือบหมดแล้วนะเหลือประมาณ4
ไออยู่กระดาษอาตีอะแท็กขาวอะ ของเราวะ
รอเขาปิดวงโซฟิวก่อนแล้วค่อย
รอวงแดงหายรอวงแดงหาย
สนามบินล่างมันจอดแช่นะสองมุกสนามบินล่าง ผมไปดูเองมันจะจอดแช่ตรงไอ้ท่อเชื่อมตึกอะ มาข่มผมคนได้ไหม ไปเมืองบ้านไอโดอยู่ไหนโด ไอโด
โดนอุ้มเหรอ
อ้อนมาไหมอ้อนมาก็ได้อ้อนมาช่วยหน่อย
อ่ะมีอะไร
สนามบินล่างมันจอดแช่ตรงไอ้ท่อเชื่อมตึก ต้องมาช่วยกันต้องมีคนร้องล่าง
กำลังไปพี่ปื้อกำลังไปเคสผมน่าจะประมาณนาที
สองมุกอ่ะมันจอดแช่มาสามครั้งแล้ว
ใครรู้ป่ะเคสไอ้แท็กเหลือกี่นาทีน่ะ มันอุ้มนานยังไงแท็ก
เหลือประมาณ20เลย
ใครอุ้มอ่ะ
ผมเขาอุ้มไป
เยอะจังอ่ะ
โอเค
แต่ขาวใครอุ้มแต่ขาว
ของมันพี่จูของมัน
สเตเดียม
ที่เพิ่งมีศพที่บ้าน
จูอยู่ไหนพี่จูอยู่ไหน
สเตเดียมสเตเดียม
ไม่เจออ่ะพี่เปิด
ใช่หรอมันท่อเชื่อมมีไหมลองดูแบบรอบ
เชื่อมแล้วไงต่อ
แข่งแท็กแข่งแท็กคองโอยะคองโอยะแข่งแท็ก
แถวแถวข่าวอำนวยผมโดนฮอไล่นะฮอแท็ก
เอาแตกสองแล้วหลังแตกหมดแล้ว
ในบ้านมันจะกด
ไอโยไปฟองโอยะเลย
แตก
โอเคพี่โอเค
น่าจะโดน
ของกูเอ๋อแล้วกูเอ๋อแล้วกูเอ๋อแล้วเอาเกมนี้
สวยมาก
แป๊บนึงนะไปเจอเคสก่อน
ชนชนชนย้อนชน
แต่แน่สี่ล้อสี่ล้อสุดจัด
ยางหน้าซ้ายยางหน้าซ้ายยางหน้าซ้ายแตงโมต่อยอด
จูมาได้ป่ะพี่จู
โดนญาติไล่นะแถว
ทุกศพเหรอ
แถวเขา
เฮ้ยไม่ต้องแล้วเปล่า
บ้านเคลียร์ครับบ้านเคลียร์ด้วยบ้านเคลียร์
ระวังตัวระวัง
ข้างบนชิวจัดเลยนะไม่มีตำรวจไม่มีญาติเลย
ฮออยู่บ้านฮออยู่บ้านลำหนึ่งผมเคลียร์หน้าบ้านเอารถออกให้นะ
ใครบ้างเขตศพไหมผมมีเวลาคุกอะพี่
ข่าวอำนวยเลยข่าวอำนวย
ไอพี่น้อง
5แคท15แคท
อยู่ตรงนี้เลย
ไม่เรามีเวลาคงเหลือกี่นาที
เหลือ600วิครับพี่
ขายหมู
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ใช่ขายหมูไอ้ตรงซื้อ
ถ้าเหลือ100
ตรงร้านยา
120อ่ะ
อันโอทีอาร์เนี่ย
อยู่บ้านมันใช่ไหม
ซ่อมบ้านก่อนนะ
กำลังลงไปกำลังลงไป
บ้านเคลียร์นะครับบ้านเคลียร์
บอกโดนญาติไล่
โดนไล่ด้วย
ครับโดนไล่ที่ไหนเดี๋ยวผมออกไป
อยู่หน้าร้านแล้วเนี่ย
อยู่ตรงไหนครับ
เงินน่ะอยู่ตรงแรกเงินน่ะตอนเนี้ย
มึงตรงไหนแน่วะเนี่ย
อะไรนะ
ตอนแรกจะลง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพูดเล่นพูดเล่น
ได้ยินเสียงวอดัง
แล้วโดนแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเลยเคสใหม่เคสใหม่
ไอ้จืดนั่นมึง
แท็กข่าวใครตรงบ้านนครบาลไปทางไอ้บ้านบีบีซีนะมีคนนึงนะ
ผมมาเนี่ยอันนี้พี่เหรอ
กูโดนทอแท็กอยู่ตรงสะพานเหล็ก
สองบุ๊กมันอยู่สเตเดียมของ
ผมอยู่คลองสเตเดียมพี่เบิร์ดแต่ผมจะกระสุนอยู่นึง
ขาจักนมอ่ะ
ที่โดนอยู่สุสานชักนมเนี่ย
ไล่อะญาติเขาไล่นะพอดอะ
สุสานชักนมใครวะใครโดนอ่ะ
เหี้ยกูโดนญาติมันเนี่ย
เข้าบ้านได้นะครับเข้าบ้านได้เดี๋ยวสุสานชั้นนมเดี๋ยวผม save ให้ผมกำลังไปสุสานชั้นนม
ไปไหนต่อพี่เบิร์ด
มันเหินมา
แตกแตกพี่แกแตกแตก
ไม่เดียวกำลังจะไปบ้าน
ตรงไหนตรงไหนไม่ได้ยินเลย
เตรียมเลยนะเตรียมเลย
หมดแล้วแตกหมดแล้วพี่แก๊
ชนชนชนอุ้มสองบ้าแท็กแท็กไปพาไปพา
มาได้นะสุสานชักนมมาได้นะ
พี่กำลังกลับบ้านนะกำลังกลับบ้านนะตอส
มันไปนู่นแล้ววะ
ไปแล้ว
ใช่เมื่อกี้เพื่อนเราเมื่อกี้เพื่อนเรา
ผมชนให้ผมชนให้
เฮ้ยในเมืองเล่นได้ปะในเมืองเล่นได้ปะ
ครับตอนนี้
ตำรวจกำลังไปบ้านเฮ้ยฮัลโหลตำรวจไปบ้านเยอะนะครับตำรวจไปบ้านเยอะมาก
มีบ้านเราเหรอนะครับ
บ้านได้นะล็อกบ้านได้นะบ้านได้เดี๋ยวผมยิงให้ผมเล่นหน้าบ้านให้ผมเล่นหน้าบ้านให้ชนตำรวจไปให้เอ้ยตำรวจเข้าไปคันไม่หลุดไม่
เฮ้ยแท็กน้ำเงินใครแท็กน้ำเงินไปร้านกลางแท็กน้ำเงินไปร้านกลาง
ซ่อมบ้านให้แล้วซ่อมบ้าน
แล้วตกแล้วตำรวจตกหน้าบ้านแล้ว
ครบลงรถได้หน่อยพี่หาน
มันลืมเลยหน้าบ้าน
มีตำรวจตรงสุสานทั้งนมอีกคัน
คนนะต้องเล่น
ลงเฮ้ยตำรวจระเบิดบ้านตำรวจระเบิดบ้านเข้าไป2 คัน3 คันเอ้ยมันมาน้อยตำรวจน้อยเพื่อนเราไม่อยู่ในบ้านเลยออกบ้านเลยออกบ้านได้ไหมครับออกบ้านได้ไหม
มาขึ้นมาขึ้นมา
ออกเลยนะครับตำรวจเข้ามาเยอะมากอ่ะเข้ามาตั้งเกือบสอนอเลย
แล้วพี่แก๊ปออกไปพี่
ประมาณหน้าบ้านหนวจับหน้าบ้านหนวจับ
ฟื้นน้อง
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาเลยครับหน้าบ้านนะเดี๋ยวผมครบ
คนในบ้านต้องออกนะ
แค่เขาหมอพี่
ไฟในบ้านเลย
โอ้ไอโดมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
โอ้ยเฮีย
ตำรวจ
อีกแล้วไอ้เฮีย
เอาอีกแล้วมันซิ่งคิด
มีใครซ่อมบ้านได้บ้างครับ
แล้วอ่ะพี่
มีคนไปซ่อมบ้านได้ไหม
บ้านแต่
พอกับ
ซ่อมไม่ได้
รีบเบิกรีบเบิกรีบเบิก
รอกูโดน
เข้าบ้านตอนนี้ตำรวจมันแดงเลย
ที่
ไปแล้วนะครับ
เออแล้วพี่เออแล้วเออแล้ว
เวลานะ
ไปพันน้อง
โดนเหรอ
ไหนเพื่อนเดี๋ยวไป
เพื่อนโดนกระดาษกลางนะเบิกรถอ่ะ
ไม่เอาไม่
เจอกันบ้านเจอกันบ้านเพื่อน
บ้านแตกเว้ยที่เบิกรถกระดาษกลางนะ
โดนเหรอพี่พี่จิ๋ว
โดนเพื่อนโดน
ไอ้ตรงไอ้เพื่อนเราโดนตรงสุสานชักโครกอ่ะมาช่วยหน่อยได้ไหม
กลาง
สุสานอะไรนะ
สุสานชักนมครับผู้ผิดที่ชักนมอ่ะ
กลับไป
7-8 คันเลย
ใครโดนคาสิโน
กลับไปสะพานเหล็กกำลังกลับไปสะพานเหล็ก
ผมกำลังไปสุสาน
ไฮเวย์โรงพยาบาลป่ะ
กูอยู่เนี่ย
เนี่ย
สุสานชักนมสะพานเหล็ก
นี่เพื่อนกระหลัดกลางมึงน่าจะโดนห่อ
ตำรวจสองคัน
เพื่อนลงกระดาษกลางกระดาษกลาง
ตีแล้วตีแล้ว
กระดาษกลางไหว
เป็ดมากระหลัดกลางเป็ดกูปั๊มอยู่
ไปนี่นะ
พี่โนเอาหน่อย
เพื่อนเลี้ยวไปโพกระลำ
แต่แก
กระดาษกลางกูเราไปช่วยกระดาษกลางโดน
เคลียร์นะหลาดกลางเคลียร์นะ
ไหวไหวไหวเคลียร์แล้ว
ไหวมันมีแค่ญาตินะเลย
ไล่สุสานชักนมเป็นไงบ้าง
ไปแหละดีจีแล้วพี่
เคที่กดตอนนี้มีแค่เคคาสิโนนะเว้ย
อันนี้ผม
ฝั่งอยู่ใกล้ๆกันร้าน
มีพี่มีเดี๋ยว
สะพานเหล็กเนี่ยพี่แก๊ปอยู่ไหน
ให้ไป
อยู่ตรง
แล้วเว้ย
เขา
ช่วยเพื่อนเลยไหมครับเพชรต้องไปช่วยเพื่อนเลยไหม
ใครอยู่ใกล้เขาผีไหมครับเคสผมเรามา15 นาที
กูแต่สองเขากระลำ
ผีมีตำรวจ
ขึ้นฝั่งฟาเต้ใช่ไหม
แม่งเต็มเมืองเลยเนี่ย
ตรงไล่หมดแล้วกูเห็นลงมาตรงนั้น
ตัวหลุดครับมันชุบทันครับมันชุบทัน
แดงอุ่นหอแดงหอแดง
ข้างหลังตึกแดงพี่มาตินหลังตึกแดง
นะพี่
ช่วยเพื่อนขึ้นมาก่อนพี่ขึ้นมาก่อน
ผมโดนญาติมันอยู่คุกนะ
เวอร์ยังวะเวอร์แล้ว
บ้านนะไอ้เหี้ยเลยจับ
ตรงไหนครับตรงไหนทางซ้ายขวา
ฟังไปโผล่สะพาน
ตึกแดงญาติมันอยู่บ้าน
พี่มาตินผมล้มอยู่
ใครบ้างไหม
เออกำลังไปกำลังไป
จะแล้ว
กำลังไปกำลังไป
แตกสองยางแล้วพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หัวใจอ่อนไปซ้ายไปซ้าย
พี่ไฮเวย์หลังบ้านเลสเลย
กำลังไปกำลัง
แกไปบังให้แล้วแกบังให้แล้วแกบังให้แล้วตำรวจไปหนึ่ง
ไหนอยู่ไหนไฮเวย์หลังบ้าน
อยู่บน
ตามอยู่ปะ
ครับ
เข้าบ้านได้ไหมตินนี่
มาลุงมาลุงมาเพื่อนเล่นอยู่ลุงต้องมาลุง
อยู่ไหน
เข้าบ้านได้ใช่ไหม
บ้านเขาไม่ได้บ้านเขาไม่ได้ได้เพื่อนได้แน่นอน
บ้านเขาได้ครับบ้านเขาได้นะบ้าน
เข้าได้แต่ตำรวจเข้าตามแน่ตำรวจประมาณ
บ้านเลส
เฮ้ยตำรวจตกน้ำตำรวจตกน้
ญาติมัน3 คันนะอยู่กับผมอ่ะ
ผมมันรอดเลย
แล้วชนคนรวยอ่ะ
อย่าบล็อกมันตอนเราพยายามมากู
เข้าบ้านไปแล้วนะเข้าลงรถไปแล้วเข้าลงรถไปเยอะเลยลงรถเยอะเลยลงรถเยอะเลย
บ้านเลสแล้วพี่ตอนเนี้ยผมวนอยู่บ้านเลสอยู่
บ้านเลสมีอะไร บ้านเลสมีอะไรตอบสิสัตว์
ใครพี่ยูดัส
บ้านเล็กมันน่าจะโดนยากครับ
โดนญาติมันไล่อยู่3-4 คันลุง
บ้านนั้นก็ตก
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
กำลังไป
รอก่อน
อยู่ตรงไหนบ้านเลส
หลังบ้าน
บ้านเลสเลยลงบ้านเลสเลยตรงถนนเลย
โอเคโอเค
เองก็ไปเล่นจะใกล้บ้านมันเลย
รอย้ำศพค่ายทหารหน่อยคนนึงรอย้ำศพ
พี่เกมรอ
รอย้ำศพ
หลังกระลาดกลางคันหนึ่งนะ
บ้านโคตรเยอะเลยบ้านเลสอ่ะ
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ซ่อมบ้านไม่ได้นะจะซ่อมบ้าน
โดนไล่ชนมา7-8 คัน
กำลังมากำลังมา
ตกแล้วพี่ผมตกแล้วผมตกแล้ว
ครับเออรันมา
อยู่ตรงไหนของบ้านเลสวะ
ถึงบ้านเลย
อยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ย
หมุนแล้วอ่ะพี่เส้นถนนอ่ะ
อยู่ตรงไฮเวย์ใช่ป่ะ
ปืนอยู่ไฮเวย์
จานพี่ผมอยากซ่อมบ้านอาจารย์
ไฮเวย์ลง
หลังบ้าน
ซ่อมให้ซ่อมแอบซ่อม
โอ้เยอะจัดเป็นสิบ
อ๋อเห็นละ
ยามไม่อยู่คาสิโน
เล่นได้เล่นได้มา
กูเก่งปะ
ศพเข้ามาไม่ได้ในบ้านตำรวจเต็มเลยนะ
ปิดกล่องตำรวจผมแอบซ่อมอยู่
มันเยอะนะมาเติมหน่อย
มาเติมหน่อยมาเติมหน่อยบ้าน
ที่บ้านเลสเลย
ถนนไฮเวย์หน้าคุกหน้าคุกไฮเวย์ก่อนเข้าคุก
เติมครับกำลังไปเติม
เพื่อนชน
ปืนมันลน
สวยได้ได้ได้เพื่อนได้เยอะเพื่อนได้เยอะ
ยิงให้โยเอ้ยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเอ้ย
อาจารย์
โอ้ยวิ่งกันดิ
พี่มาดีอยู่ตรงไหนเนี่ย
โดนเพื่อนชน
ชุบเพื่อนนี้มึงชุบเพื่อนนี้กูชุดยิงได้
ยิงให้โยยิงให้โย
บ้านห้ามเข้านะครับตำรวจอยู่ตรงบ้านเยอะมากเลยไปช่วยเล่นกับเพื่อน
พี่ผมต้องลงไปชุบ
ลงไปลงไปดิลงไปเล่นเลยลงไปเล่นเลยเดี๋ยวกูเล่นบนรถให้ไปไปลงไปลงไป
ไหวไหวมา
บ้านเราแตก
ช่วยช่วยโฟโต้อยู่ช่วยโฟโต้อยู่
ชิโร่ไปไหนมานี่
พี่ผมขับรถอยู่พี่มาดี
ไอ้ชุบใครไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ยแหละ
ไอ้มันชุบมัน
ตีหลังไม่ตีไม่ตีเคสนึงไม่ตีที่เดิมเลยที่เดิมเลยที่เดิมชุบช่วยช่วยต่อยิงหน่อยยิงต่อยิงต่อ
เอาด้วย
โอ้ย
ศพใครศพ
กูล่วงนะกูล่วงนะกูล่วงนะ
เลยหลังบ้านเลสอ่ะไอ้เหี้ย
ออนตื่นออนตื่นออนตื่น
มาหลังบ้านเล็กหน่อย
มันห่อเพื่อนเราแล้ว
ไม่ทำไมกูเหมือนจมน้ำ
ตลอมาตลอมาเราต้อง
ชุบเพื่อนหน่อย
บวกครับพี่โน
ไปกูตายตรงข้างล่างเนิน
หลังบ้านเลสตลอระงับเหตุหน่อยครับ
บ้านเลสจะถึงแล้ว
เคอร์ฟิว
ไปฆ่าตัวไกลดีไปฆ่าตัวไกลมีตัวไกลตัวนึง
ตำรวจครับมันห่อแล้วเฮ้ยมันห่อแล้วมึงเอามาดิมาเอาเพื่อนดิ
เฮ้ยลงมาเพื่อนล่างหน่อยดิเนี่ย
ไฟกันอยู่ไฟกันอยู่
ผมป่ะพี่ผมมึงโดนชุบพี่กิน
สองแล้ว
ใช่ใช่หน้าผม
ชุบพี่เต๋อแล้วผมชุบพี่เต๋อแล้ว
เฮียเนินสัตว์
เล่นโก้เล่นโก้เล่นเดี๋ยวพี่ชุบโก้โก้
ลง
พี่เต๋อชุบแล้วใช่ปะ
แคนเซิลคนนึงดิ
ไปชุบไอ้หัวหมวกน้ำเงิน
ชุบต่อชุบต่อกูชุบต่อ
ชุบผมชุบผมชุบหมวกน้ำเงินผมชุบหมวกน้ำเงินผมชุบหมวกน้ำเงิน
กูแคน
เล่นได้เล่นได้เล่นได้เฮ้ยมาคีดิ
ไหนครับ
เฮ้ยอาคีที่ใครอาคีที่ใครอาคีอยู่ที่ใคร
มาเล่นตรงถนนหน่อยตรงถนน
อาคีมาเดี๋ยวรอก่อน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 
กลางได้ลุงบอกนะบอกนะ
เดี๋ยวบอกกลางเลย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 
โอ้ย
ตรงหลังหน่อย
ไอ้เหี้ยมึงเอาศพไปเข้าไปดิเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเอาเข้าไปดิ
วงพอวงมาฆ่าดิวับเนี่ย
มึงเอาไปดิมึงเอาไปดิ
รถตามมาหน่อยมาดิ
รถหายเว้ย
เอาศพออกไปเร็วเอาศพออกมาเอาศพออกมาเอาศพไปเอาศพไปเอาศพ
ลุงบอกเอาศพไปเลยเฮ้ยเอาศพไปเข้าวอด้วยใครตายแล้วเข้าวอลุงบอกเอาศพไป
น้อยพี่ข้างบนอ่ะ
เพื่อนเพื่อนกลับคุกเยอะนะพี่
เอาศพหน่อยเอาศพหน่อย
พ่อนะมาดิ
มาเอาศพมาเอาศพมา
เพื่อนออกโดนแน่ข้างนอก
เอาศพไปเอาศพไปขึ้นมากูได้ขึ้นมากูได้ว่างว่างอยู่รถกูว่างอยู่ขึ้นมาขึ้นมาเอาศพไปดิ
ไอ้แท็บไปทางหน้าคุกนะครับมีสไปแท็บทางหน้าคุก
มีเปเหลืออีกเนี่ยเออ
เอาศพไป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 
มันมีเปหน้ารถตำรวจ
พี่ออนโดนแดงนอกวงนะเมื่อกี้ไม่รู้ว่า
ไม้หน่อย
มันโดนอีกแล้ว
ใครมือว่างอุ้มศพให้หน่อย
นี่ศพเหลือสองศพ
มาเลยครับ
ไอ้แท็บสไปแท็บไปแท็บนะเว้ย
มอไซค์น่าจะโดนยิงร่วง
ออกนอกวงระวัง
มึงมาขึ้นมาบ้านเลสอ่ะมึงขึ้นมาบ้านเลสอ่ะมึงขึ้นมาบ้านเลสดิไม่ต้องไปทางเส้นปกติเลย
ห้ามมาเส้นหน้าคุกนะออกเส้นหน้าคุกปุ๊บคือโดนนะ
ใครยังอยู่ในวงตำรวจเพื่อนกระตือรือร้นหน่อยดิมันเหลือศพอ่ะลุง
เฮ้ยมึงเอาศพด้วยดิใครไม่ถือศพได้ตัด
คุกพี่บอกไว้หน่อยพี่ในคุกอ่ะ
ครับผมไปเปลี่ยนหอนะครับ
ไอพี่เหลืออีกศพนึงเนี่ยใครไม่ถือ
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วเหลือแต่ตำรวจ
ไม่มีเคสในบ้านนี่แค่10
มีตรงศพผม
มีพี่มีศพ
เอาศพดิใครไม่เอาศพอ่ะเอาศพ
เมื่อกี้เกี่ยงกันเอาศพ
อยู่หน้าบ้านมันแล้ว
ใหญ่ศพนึงเนี่ยใครเนี่ย
ตะเกียบ
ไอ้มาศพนึงเนี่ย
เหี้ยล้มมือแล้วพี่
มีใครว่างมีใครว่างวะ
มาแล้ว
เหลือศพอ่ะศพนะเว้ยเคสบ้านมัน
บ้านมีที่ล็อกมือบ้างใครมือว่างอ่ะมันมีคนกลางโดมอยู่อ่ะกลางโดมสีน้ำเงินอ่ะ
มาเลยมาเลย
ตำรวจเข้าไม่ได้อ่ะ
เหลือศพนึงนะในวงอ่ะมีใครมาปะไม่มี
ว่ามึงเรียกเข้าคุกมาดิ
เหลืออีกเหรอศพอ่ะ
เหลืออีกศพนึง
เยอะครับ
มันมีตำรวจตายนะติดถนนนะ
แต่ไม่ใช่ตำรวจพี่พี่ไอ้นี่คนนึงเลย
ว่างเอาไหน
ออกนะ
ริปเปอร์เขาแหกคุกให้เราใช่ไหม
ใช่
ตกผมหลุดเลย
เล่นธนาคารแล้วเนสอะผมกลับมาแหกให้ตอนธนาคารจบ
ขอบคุณนะ
ในบ้านเนาะไปเนี่ย
ไอ้ตำรวจมันเข้ามาในบ้านนะมาเอาดิมาเอาดิมาเอาดิ
ไปกู้บ้านเราหน่อยก็ดีนะ
ตำรวจอยู่
เยอะนะคนเราอยู่ในคุกเยอะ
BBC เยอะนะตำรวจมีฮอเนี่ย
อ๋อไปดูแล้วลงมาแล้ว
เอาผมสอง
เอาดิเอาดิชิโร่
ปีอะผมลากสุด
มาบ้านหน่อยครับใครมือว่างมาบ้านหน่อยครับมีตำรวจ
ไป
กำลังไปช่วยบ้านเพิ่งออกคุกมา
ไปเลยครับพี่ไปเลยครับ
ไปดูทางเส้นไปคาสิโนให้คนหนึ่งได้ป่ะพี่
ต้องไปรีศพสองศพนะที่บ้าน
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
รอก่อนรอก่อนต้องกู้บ้านอ่ะ
เอาเขาตกกุ้งนะ
พี่มาดีมาได้นะ
เอ้ยในคุกในคุกเร็ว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 ด้านหลังด้านหลัง
ไอ้ละ
วิ่งมาดิเพื่อนเพื่อนเราอยู่ใน
หน้าบ้านเบา
เราอยู่ในคุกเยอะ
มาละบ้านละ
เอ้าพี่เดียวไอ้ที่นั่นมันซวย
ไหนเนี้ย
ซ่อมบ้านหน่อยดิบ้านพัง
ใช่ครับเร็วเพื่อนเราติดคุกเยอะนะ
กลับคุกเหรอ
อืม
เพื่อนก่อนเดี๋ยววะไอ้สองบุ๊กมันรอดยังวะมันจะเอ๋อนะสองบุ๊กอะ
เอา
10 ซันจิพี่มันเป็น10 ซันจิ
คือที่อะไรมีเหลือเคส10ซันจิเคส
มีไอ้จุก
รถอยู่
ไม่ไอ้สองบุ๊กมันตื่นแล้ว
ไม่รอดเลย
แอลกอฮอล์นะ
หน้าตื่นหน้าตื่น
ไอ้เหลือไอ้จุก
ปิดบ้านหน่อยปิดบ้านหน่อยผม
ตีเมื่อกี้เพิ่งเข้าบ้าน
ช่วยมาสองเคสแล้ว
มันน่าจะไปทางคาสิโนนะพี่ตีมันน่าจะตรงยาวไปคาสิโน
ไอ้จุก
พี่มาดีมาถึงไหมในบ้าน
ใครของไอยอดศพมึงหลุดไอยอด
ใช่แอลกอฮอล์นะผมทิ้งผมเอาอีกศพนึงมา
ทำไม
เขาน่าสงสารจัดเลยคนเนี้ย
เพื่อนเราโดนไล่
เขาบอกว่าเขาเพิ่งมาเล่นที่นี่เพิ่งลองระบบที่นี่ด้วย
ยอดตามไปก่อนแล้วยิงก่อน
โดดล่มตาย
ตามเลยตามเลย
ตามไปเลยไม่ต้องเสียดายเคสเอาเลย
ตึกมันอยู่บนตึกเดี๋ยวกูขึ้นเองกูขึ้นเองกูขึ้นได้
กูเจอ
ดักทางลงให้หน่อยตรงจุดดักทางลงตรงจุดให้หน่อยพี่เบิร์ดพี่ตีเดี๋ยวผมขึ้นตึกให้
ไปกำลังไปยังไม่ถึงจุด
ลงแล้ว
ศพเลย
ตึกไหนเนี่ย
ตึกมันอยู่บนตึกเดี๋ยวผมขึ้นให้
เออว่ะเขาขึ้นไงอ่ะเอาดิขึ้นเนี้ย
ลงรถซ่อมแล้วดีได้
ไม่ได้ซ่อมประตูบ้าน
พี่ตีมีห่อศพถุงห่อศพป่ะพี่
แตกอ่ะเลยซ่อมบ้าน
พี่ออกไปแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เกมนะผมเกมนะ
เก็บ
อย่าปั๊มดักรอดิ
ไหนวะน้องมาอยู่ไหนวะเอ้ยเหมือนมีคนทำอะไรทุกอย่างอ่ะมันตึกอ่ะขึ้นมาแล้วเหรอ
อันนี้มันแสงควยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยตอนตายเอาแสงไฟมาใส่
ลงไปแล้ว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 
ยิง
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
เอาเห็นแล้ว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 
หน้าบ้านคนหนึงระวังนะ
แล้วพี่ขวาแตกขวาหลังแตกขวาหลังแตกโอ้โหมันไปยาวเลยตัด
ผมตามอยู่ผมตาม
คุณตอบ
โอ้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 แล้วหลูขึ้นอยู่กลาง
เฮ้ยตำรวจจะมาชุบเพื่อนในบ้านตำรวจจะมาชุบเพื่อนในบ้าน
แลนดำเก่า
เออแลนดำเก่า
แก้วกูไปเจอไม่รู้เรื่องอะไร
เชฟ กินกูลุกกูลุกกูลุก
เว้ยในห้องน้ำ
แรมดำเก่าคือตรงไหนวะเงียบกว่านี้ตรงไหนตรงไหน
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดตก
มันรอดในห้องน้ำกันเลยเหรอ
มาลำลุงแล้ว
อะไรนะไอออน
และจำเก่าคือตรงไหน
กับพี่กรณ์มันจะลำกันแล้ว
ขึ้นมาทางตรงเมืองบนบนเมืองอ่ะทางธนาคารใหญ่
ผับเหลืองพี่ทางไปผับเหลืองเคยมี
ฟันดาบเป็นกลางสตอรี่เลยเหรอไอ้บ๊อบไอ้ก๊อตอ่ะ
ผับเหลือง
แล้วมาศพผมกูไปดิใครไม่ได้อุ้มมาเอาศพไปอุ้มช่วยเพื่อน เอาดิ
ได้แล้วลุงไม่ต้องมาแล้วหมดแล้ว
เอาเหรอ
ผมอุ้มให้ครับลุง
อาไม่อะแลน
ใครจะถือศพหนึ่งศพครับพี่ รถมาเอาหน่อย
นี่เดี๋ยวเปลี่ยนรถกัน
ไอ้เหี้ยมาดีนี่พาเพื่อนหลุดไป4-5 คนเลยนะไอ้สัตว์
อ้าวไม่ใช่ผม
มึงอะแหละไอ้ควายเขาบอกไปช่วยมึงกันทุกคนเลยเนี่ยคนที่หลุด
มันมาทำไมก็ไม่รู้ผมบอกว่าโดนไม่ต้องมาผมบอกงี้
อันนี้ได้ครูดาวไหมครับเดี๋ยวผมช่วยตำรวจเนี่ย
มันออกไม่ได้
ได้ครูดาวไหมครับ เดี๋ยวต้องตำรวจมาบุก เฮ้ยตำรวจมาบุกนะตำรวจมาตายบ้านเราสองคนนะไอ้เหี้ย มันเอาแน่มันเอาแน่มึงรอเลยมึงรอเลยมึงรอเลย
น่าจะได้
มีกฎห้ามใช้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวกูขึ้นบนบ้านรอช่วยไอ้เหี้ยมึงรอเลยเนี่ย